โอเคมา วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์กันอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับของเกม FIFA Online สี่ นะ ซึ่งวันนี้เราก็จะอยู่ในในในหัวข้อที่เอากองหลังทั้งทีมนะ จัดกองหลังทั้งทีมเลย เอาไปลุยแรงกัน <laughs> ถ้าลุยแรงธรรมดาเนี่ยมันมันก็มันก็ไม่มีอะไรน่าดูใช่ไหม แต่ว่านี่กองหลังไง ไม่ค่อยมีใครทำถูกต้องไหม แล้วแล้วเป็นเป็นหลังกองหลังที่ไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่ที่จะเอามาทำแบบนี้นะ เออ โอเค ท่านผู้ชมทุกคนก็น่าจะเห็นชื่อคลิปแล้วนะครับ แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะพามาดูทีมที่ทีมที่จะพาไปลุยแรงกันเลยดีกว่า <laughs> ซึ่งก็จะปั่นๆหน่อยนะ แผนการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้เลย เพราะว่าเราเป็นกองหลังทั้งทีมเลยนะครับ อ๋อ ยกเว้นโกตัวเดียว อืม ตัวนี้อาจจะเป็นตัวฟรีนิดหน่อย <laughs> และแต่เรามาดูกันว่าเขาจะมีประโยชน์เท่าไหร่ เขาจะมีประโยชน์ไหมนะในทีม เป็นคนนี้เป็นลูกรักนะ สองคนสองคนนี้เป็นลูกรักผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอามาตัวสายพลิ้วนะ สายพลิ้วเลี้ยงหลบ เลี้ยงหลบไปจ่ายหรือว่าเปิดอะไรประมาณนี้นะ
โอเค
แล้วก็เจ้าคันเซโลก็พักหลังๆนี้เขาก็ดูดูครับดูดูพลังแฝงของเขาเถื่อนเลยนะ นี่ขนาดยังไม่ได้เวลห้าเลยนะ ถ้าเวลห้าล่ะ โอ้โห ทวิลห้าก็ประมาณนี้นะ โอเค รามอส ก็จะเลือกเป็นปีนี้บวกห้า บางตัวที่ไม่บวกห้า เพราะว่างบเรา มันมีจำกัดนะ ผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นบ่อย หรือว่าเติม เติม เติมนะ เกมนี้ไม่ได้เติมเท่าไหร่ เติมนิดๆหน่อยๆ ช่วงกิจกรรม ก็เลยมีสภาพการเงินที่ <laughs> ที่ค่อนข้างร่อแร่มากๆเลย บวกกับการที่ไม่ได้ไม่ ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลยนะ โกมือหนึ่งของเราครับ นายทวารมือหนึ่ง อีกมือหนึ่งขาด แฮ่ ไม่ใช่นะครับ นอยเออร์นะครับ นอยเออร์ โอเค นอกเรื่องกันมาเยอะละ ทีมนี้ต้องบอกเลยว่าแผง แผงหลังจะเป็นจากทีมเก่าของผมนะ ที่จะเป็นฟูมิลาน ซานติ ก็จะเป็น ซี ดี เอ็ม นะ ตัวนี้ปีนี้ เก่ง แต่ว่า ค่าพลังมันน้อยไปหน่อย แต่ว่ามันเก่งนะ ปีนี้ ยิงไกลได้นะ ตัวนี้ เออ ยิงไกลได้ ค่าพลังดู กลางๆ ค่อนไปล่างนิดหน่อย แต่ว่าเก่งนะ เรื่องดักบอล เรื่อง เรื่องวิ่ง วิ่งไล่เนี่ย วิ่งไล่กดดันเนี่ย ดีดี คานาวาโร่ก็อย่างที่พูดไปเป็นตัวฟรีนะ เป็นตัวฟรีที่ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์หรือเปล่า เป็นตัวรัก เอ้ย ไม่ใช่ เป็นลูกรักของผมเฉยๆนะ นี่ก็เป็นลูกรัก ไม่รู้ว่า จะเลี้ยงบอลได้ ได้ ได้โอเคหรือเปล่านะ สองตัวนี้ หรือว่าจะจ่ายบอลให้เพื่อนได้ ได้หรือเปล่า ส่วนสามตัวบนนี้ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะ เพราะว่ามาเซโล เจ้ากันเซโลก็ปั่นดีนะ ตัดเข้าในก็ปั่นเลย หรือไม่ก็ส่งเปิดเข้ามาข้างใน โอเคไปดูเทคนิคนักเตะกันเลย ก็จะประมาณนี้เลยครับ การเล่นก็ความเร็วแปดสิบ ส่งบอลก็ไม่เสี่ยงมาก เลี้ยงบอลก็ไม่ค่อยเลี้ยงเท่าไหร่ เน้นส่งเน้นจ่ายที่แบบช่อง ช่องมันเปิดนะ หรือไม่ก็เปิด เปิดเข้าหัวอะไรประมาณเนี้ย อืม แล้วก็คุมโซนหลังก็คุมโซนแน่นๆหน่อย เพื่อ เพื่อไม่ให้โกเป็น หนักเกินไปนะ ไม่งั้นมันจะประสิทธิภาพมันจะหายไปเลยนะ เพราะว่ามัน มันจะโดนบ่อย ส่วนเกมรุกก็จะประมาณนี้ครับ ส่งบอลกลางๆ ส่ง เน้นผสมมากกว่า โอเค รูปแบบทีมดูกันแล้ว ประมาณนี้ก็จะ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องดูอะไรมาก ไปลุยแรงเกมแรกกันเลยดีกว่า ผมอยู่ระดับโปรเท่านั้นนะ เพราะว่าแรงมันเพิ่งรีมา งั้นเราไปเกมแรกกันเลยดีกว่า โอเค ไป <laughs> แม่ง ทีมกูจะไหวไหมเนี่ย เสียบไปดิ จานว่าไง โอเค ไม่ฟาว ทำดีเพื่อน <laughs> แล้วถ้าฟาวขึ้นมานะ ทำอะไรไม่ได้แม่งร้องไห้เหี้ย <laughs> พูดถูกต้องที่สุดนะ ทำอะไรเขาไม่ได้นะ คนนี้ เหมือนลุงแถวบ้านเลยนะ ลุงแถวบ้านนี่ก็คือทำ จะว่าอะไรไม่ได้เลยนะ ไม่เหมือนกับ ผู้ว่ากรุงเทพคนใหม่ เอ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดี โอเคโอเค โอเค เล่นท่ามา เล่นท่ามา ไป ไปแล้ว เจ้า เจ้า โอ้โห เจ้าเฉียดไปแล้ว เปิดมาแล้ว โอ้โห ไม่มีใครเลยพี่น้อง คานาวาโร คานาวาโร ไล่ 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 ไล่ตามลูก เบียด เออ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เปิด โอเคเลย ดีดีดี ทะลุช่อง จังหวะนี้ ดาเมียน ดาเมียน ลุย โอ้โห ลูก เนี่ยจะยิงมุมนั้นน่ะ มันยากหน่อยนะ เฮ้ย เฮ้ย เกือบ เหี้ยนึกว่าเข้านั้นน่ะ นอยเออร์ครับ นอยเออร์ มือ ผู้รักษามือหนึ่ง ผู้รักษาประตู มือกาว เลี้ยง เลี้ยงจี้ไป แล้วก็จ่ายครับ จังหวะนี้ คานาวาโร คานาวาโรยังไง ปั่น โอ้โห เฉียดเสาไปนิดเดียวไอ้เหี้ย มันถนัดขวา เออ กูยิงซ้ายอีกแล้ว จะเข้าซ้ายอย่างเดียวเลย ลืมลืม มีดาวิดหลุยอยู่ แล้วก็ แล้วก็ใครนะ ดาเมียน ดาเมียนสองตีนนี่หว่า อ๋อ มาเซโล มาเซโล
แม่ประสานงานต่อบอลกันได้ดีเลยครับ
มาเซ โอ้ย ยิงอะไรอย่างนั้น ไปตรงตัวเขาเฉย ยิงเหี้ยเกิน เจ้าทำไมมันช้าจังวะ เฮ้ย ดูดิ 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 ใจอะไรของมันเนี่ย ว่าวไป <laughs> เอาว่าวว่าวว่าว เฮ้ย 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 กลับมาทันว่ะ เฮ้ย ดีช่วยไว้ เซฟชีวิต ดูดิ มูฟเมนต์มันช้ามากเลยอะพวกเนี้ย มันไม่ควรช้าขนาดนี้ป่าวะ เนี่ย มาเซโลหลุดอีกแล้ว ยิงดิ โอ้โห พี่ มันยิงอะไรเนี่ย ลุย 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 เพื่อน ลุย โอ้โห ดาเมียน โอเค เราต้องอาศัยจังหวะที่เขา ดูเหมือนว่าเราต้องอาศัยจังหวะที่เขาแบบเบ้านะ โอเค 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 ระวัง ระวัง คลองบอล หลุดไปกี่รอบแล้วเนี่ยพี่ พี่ไม่ได้ให้ผมสักรอบเลยอ่ะ คนนี้ก็ใจเย็นอยู่นะ โอ้โห เกือบไปแล้ว ว้าวว้าว โอ้โห แม่งน้อยเอ้ย ช่วยชีวิตไปจริงๆว่ะ ไป อือหือ มันไม่ทันอีกเหรอวะ โอ้โห อุตส่าห์จ่ายสวยๆงี้ เอ้า พี่ มันเป็นที่อะไรนี่ ล็อกกลับมาใช่ไหม ล็อก ล็อก นี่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  นี่จ่ายอย่างนี้เลย จ่ายอย่างนี้เลย จ่ายอย่างนี้เลย โอ้โห โอ้โห ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ ดูมันจ่ายดี เฮ้ย ลุย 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 ลูก โอ้โห ลูกเอ้ย ปั่น โอ้โห มึงปั่นอะไรนี่ นี่ดักได้ โอเค โอเค เฮ้ย ลุย ไป เฮ้ย ไม่ส่งตัวนี้เรา เอ้ย โอ้โห กูจะทำยังไงกับมึงดีเนี่ย ไอ้เหี้ยกูจะร้องไห้ เอ้ย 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 อย่า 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 มันเร็วไปพี่ นี่ไง เล่นท่าครับ ใครว่ากองหลังเล่นไม่ได้นะ สองดาวนั่นน่ะ คันนาวาโร่อะ ล้ำ ล้ำเปล่า เออ กูจ่ายตัวนี้ มึงไปจ่ายตัวที่ล้ำหน้า ให้ตายเถอะ ลูกเดียวเปล่าวะ เฮ้ย ข้างใน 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 เอ้ย เอ้ย เกือบ เกือบ โอ้ย ลูกเอ้ย โอ้ย ลูกเอ้ย เสียว ไปดิ เอ้า แล้วมึงจ่ายอะไรนี่ อุ้ยอุ้ยมึงเป็นอะไรก่อน ไปถึงแล้วมึงไม่ยิงเหรอพี่มึงรออะไรอยู่เนี่ย มึงรออะไรอยู่เนี่ย โอ้โหเสียเลยเสียจังหวะเลยอย่างนี้ ปล่อยปล่อย โอเคเสร็จ โอเคทีมเราก็ถือว่าใช้ได้อยู่